那个老头不简单。走啊！
人家老丁是北京的退休干部。
เรื่องน่ารู้ก่อนดู The Bodyguard แตะไม่ได้ตายไม่เป็น
你爸爸呢？
The Bodyguard แตะไม่ได้ตายไม่เป็นคือหนังในการกำกับเรื่องแรกในรอบ 20 ปีของหง จิน เป่า หลังจากเมื่อปี 1997 เขาฝากฝีมือไว้กับหวงเฟยหงพิชิตตะวันออกเรื่องนี้ครับ The Bodyguard แตะไม่ได้ตายไม่เป็น ความจริงวางแผนไว้ให้คนที่จะมารับบทนักพนันคนสำคัญของเรื่อง ให้เป็นศิษย์น้องคนสนิทของหง จิน เป่าอย่างเฉินหลง แต่ในช่วงระยะเวลาการถ่ายทำเฉินหลงต้องเจอกับปัญหาที่เจซีเฉินลูกชายถูกจับในข้อหายาเสพติด จึงต้องบอกผ่านบทนี้ไป และบทจึงถูกส่งต่อให้กับหลิว เต๋อ หัว เพื่อความสมจริงในการถ่ายทำงานนี้หง จิน เป่าจึงยกกองไปเพื่อถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้ถึงเมืองวลาดิวอสต็อกในรัสเซีย เมืองซึ่งมีพรมแดนติดอยู่กับประเทศจีน
别说那女孩，你要是让我再见，
หนึ่งในการโปรโมทของ The Bodyguard เรื่องนี้ก็คือ การรวมตัวของนักแสดงระดับซุปเปอร์สตาร์ของฮ่องกง ซึ่งรวมแล้ว The Bodyguard มีนักแสดงรับเชิญที่เป็นนักแสดงและผู้กำกับรวมถึง 13 คน
我这样的人，
งานแอคชั่นครั้งใหม่ของตำนานอย่างหง จิน เป่าจะออกมามันขนาดไหน แล้วนักแสดงรับเชิญจำนวนมากที่เราเห็นอย่างในตัวอย่าง จะมีออกมาให้เราได้เห็นในหนังมากน้อยอย่างไร แล้วถ้าเราไม่ใช่คนรุ่นเก่าที่รู้จักกับคนเหล่านี้ ยังจะสนุกกับเรื่องได้หรือไม่ นี่คือหนังที่เราจะมาการันตีกันในวันนี้ The Bodyguard แตะไม่ได้ตายไม่เป็น
俄罗斯帮被偷了带珠宝。
สนุกอยู่ในจังหวะที่พอเหมาะพอสม แต่ว่าปัญหาสำหรับผมคือดูไม่ค่อยเป็นหนังที่สมบูรณ์แบบสักเท่าไหร่เหมือนเราดูหนังแอคชั่นเรื่องอื่นๆของฮ่องกง
โดยรวมแล้วอะคือมันค่อนข้างโอเคสำหรับหนังแอคชั่นเรื่องหนึ่งแต่ว่าจะบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แบบแอคชั่นบู๊ล้างผลาญอย่างเดียวมีเรื่องอื่นด้วย
เป็นดราม่าบู๊ซะมากกว่าแบบเน้นหนักไปทางดราม่าแบบคุณลุงของจินเป่าอ่ะเฮ้ย แกแบบพิ้วอ่ะทำให้เราเชื่อว่าเฮ้ยลุงคนเนี้ย แบบสามารถบู๊จนทำให้เราเชื่อทำให้เราแบบเอออิน ตามอะไรอย่างเงี้ย
ถึงแม้ว่าในเรื่องนี้ฉากแอคชั่นจะน้อยก็ตามแต่ผมมองว่าภาพรวมเนี่ยโดยเฉพาะฉากไคลแม็กซ์ท้ายเรื่องเนี่ยที่เป็นฉากแอคชั่นเนี่ยผมว่ามันเด็ดว่ะถ้าคุณเป็นคนที่ชอบดูหนังฮ่องกงเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วคุณจะเจอดารารับเชิญมากมายนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับหนังเรื่องนี้ผมให้ไป
6 คะแนนแล้วกันครับ
7 คะแนนก็แล้วกัน